นี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวัน เป็นวันแรกเป็นคาบแรกของสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเริ่มเรียนเวลา สิบโมงสามสิบ นะครับ จบเวลา สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะครับ โอเคนะครับครูหานขออนุญาตเช็ค status status นิดนึงนะครับ status ปุ้งนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ กดอีกทีปุ้ง หกทับสี่นะครับ มันก็ดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ที่เรามี โอ้ยขอโทษนะครับ กดผิดนะครับ ที่เรามีการบันทึกการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เราไปถึงที่หน้า แปดสิบเจ็ด แล้ว แปดสิบแปด นะครับ เล่มที่สามบันทึกไว้ล่าสุดที่ Friday ศูนย์ ห้า November สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็เรียนล่าสุดไปวันศุกร์นะครับ วันเสาร์ที่ก็เจอวัคซีนเข้าไปสลบเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ วัน วันพฤหัสเจอวัคซีนไป รู้สึกว่าวันศุกร์จะมีคนมาเรียนก็ไม่เยอะนะครับ อารมณ์ประมาณว่าสลึมสลือ <laughs> โดนวัคซีนเข้าไปนะครับ จุกกับ โอเคนะครับนักเรียน ก็นักเรียนเวลาฉีดวัคซีนนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดนักเรียนจะฉีดต่อไปนะครับ นักเรียนก็ ก็อยากฝากบอกอะไรนิดนึงนะครับ ครูหานเนี่ยไปฉีดวัคซีนนะครับ ครูหานไม่เป็นอะไรเลยครับ เป็นแค่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วก็หายเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าก่อนที่ฉีดวัคซีนครูหานกินน้ำเป็นลิตรนะครับ กินเยอะมาก กินแบบว่า ไม่กลัวว่าจะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยแค่ไหน ก็คือกินน้ำเข้าไปเยอะๆเลยนักเรียนนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้วัคซีนมันเจือจางลงได้มาก แล้วท่านก็จะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ย ไม่กินน้ำ คนนั้นน่ะเดี้ยงแน่นอนนะครับ เดี้ยงแน่นอนรับประกันได้นะครับ ก็ให้กินน้ำเยอะๆ แล้วก็นอนเยอะๆ ก่อนฉีดวัคซีนนะครับ คุณนอนไปเลยแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำตื่นมาก็ซัดน้ำเข้าไปก่อนฉีดนะครับ นั่นแหละ ดีนะครับ อันนี้ดีมาก โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เผื่อครั้งหน้าคุณจะโดน <laughs> เรียกไปฉีดวัคซีนอีกนะครับ นักเรียนก็เป็นอย่างนั้น โอเค หกทับสี่นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อ หกทับสี่ หกทับสี่ โอเค หกสี่ หกสามหกสี่ หกทับสี่ unit ที่สี่ โอเคเจอแล้ว อันนี้ก็แปดสิบแปดเราก็จบไปแล้วนะครับนักเรียนแล้วก็ พอแปดสิบแปดจบเนี่ย เราก็จะไม่มี อะไรต่อแล้วนะครับ ครูหานก็จะไปที่นี่เลยนะครับ ไปที่ writing skill นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ writing skill หน้าเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดโอเค เก้าสิบสองแล้วก็มา reading two อ๋อโอเคโอเคนะครับครูหานเข้าใจแล้วนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มกันที่ writing two เอ่อ writing one พอพอ writing one เสร็จเราก็จะไปต่อด้วย reading two writing writing skill the descriptive essay. Often we write a descriptive essay. We use the dominant impression. The dominant impression is the main effect a person, place, or thing that has on our feeling or sense นะครับ our senses. คำว่า คำว่า descriptive essay ก็คือ การเขียน essay แบบบรรยายนะครับ เราใช้ เราใช้ตัวนี้เป็นตัวนำทาง dominant impression หมายถึงว่าอะไรที่เราเกิดความรู้สึก มากๆ เกิดความรู้สึกประทับใจนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่หรือสิ่งของ นะครับ We gave the, the dominant impression by selecting the most important features or character trait or a person, place, or things and emphasizing it.
เรา ก็ต้องรู้จักเลือกนะครับว่า บุคลิกอะไร นะครับ ที่ ที่เราควรจะเน้นเราไม่ควรจะเน้น Adjective like shy, dedicated, determined, or generous can easily give a dominant impression. The impression is then supported by details นะครับ เขาบอกว่าคำคำนี้ไอ้คำพวก shy, dedicated ความเอ่อรู้สึกความรู้สึกอายความรู้สึกอุทิศตัว ความรู้สึกแน่วแน่มั่นคงใจกว้างอะไรเงี้ย ก็ สามารถให้ความรู้สึกประทับใจได้นะครับ แล้วความประทับใจเนี้ย มันก็จะสนับสนุนโดย มีรายละเอียด เพิ่มเติม The first topic sentence in a paragraph used give you the dominant impression นะครับ ยกตัวอย่างเช่น As well as being dedicated, the Jouberts are daring นะครับ เช่นเดียวกับการอุทิศตัวจูเบิร์ตก็ มีความกล้า The Jouberts are not only a patient couple, but they are passionate as as well. ในข้อแรกคำว่า dedicated กับ daring ก็คือ impression นะครับนักเรียนเรียนจำสิ่งนี้ไว้นะครับ เกิดความรู้สึกประทับใจนะครับนี่ไง คำมันตราตรึงนะครับฟังแล้วมันเท่ มันเก๋ไม่หยอก นะจะบอกให้ครับ ประมาณนั้นอารมณ์อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ มันเก๋มาก กากเหมเก๋มากนะครับเรียน โอเค daring กล้าหาญอย่างเงี้ยโอ้โหฟังแล้วมัน ก็เท่อะเท่อะ หล่อมากอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะ Joubert not only patient couple patient มอ มี couple ด้วย ก็คือเป็นคนอดทนนะแต่ว่าคำแต่ละคำนี้ไฮโซ ไฮโซนะครับ ไม่ใช่โซโครกนะ <laughs> passionate นะครับก็คือ เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ เข้มข้นนะครับความรู้สึกที่จริงจังในสิ่งที่เขาทำนะครับ อันนี้ก็รูปสุดหล่อโรเบิร์ตเอ้ยไม่ใช่โรเบิร์ตจูเบิร์ต Uh, the Joubert speaks at the National Geographic Society สองพันหก นะครับ ยูเบิร์ตก็นะครับครูหันเคยดูวิดีโอแล้วยูเบิร์ตที่ YouTube Channel นะครับ ก็ไปดูโอ้ชีวิตน่าสนใจ ภาพถ่ายนี้เท่มาก หายากหายากนะครับ คนที่จะถ่ายรูปในระดับนั้น หายากนะครับ คุณต้องหมกตัวอยู่ คุณต้องซ่อนตัวอยู่นะครับ Look at each dominant impression and the group of the sentence below. In this case, find the sentence that do not support the dominant impression. Circle the answer, circle the answers นะครับนั่นเองครับ เขาบอกว่าให้เขาจะให้ประโยคที่มันมี dominant impression ขึ้นมาหนึ่งประโยคนะครับ แล้วก็มีประโยคอื่นๆต่อมา A B C D E ลองดูดิว่าประโยคไหนที่ไม่ support หรือไม่เกี่ยวเลยกับ dominant impression นะครับ แล้วก็วงกลม เอ่อ เดี๋ยวสักครู่นะครับ Oh my god นักเรียนมีคำถามไหมครับ เอ่อ ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีคำถามนะครับนักเรียน เอ่อ ครูห่านก็ขออนุญาตอธิบายต่อนะครับ ขออนุญาตอธิบายต่อ โอเค เราก็ต่อนะครับ ในข้อหนึ่งนะครับ เออนักเรียนก็ ก็อยากให้นักเรียนตอบน่าจะดีกว่า ครูห่านตอบยังไงมันก็ตอบได้อยู่แล้วนะครับ นักเรียนตอบมันน่าจะน่าสนใจมากกว่า เอ่อ ใคร ใครตอบได้นักเรียนก็พิมพ์คำตอบมา หรือจะพูดออกมาเป็นประโยคก็ได้นะครับ ครูห่านก็จะตั้งใจฟังอย่างดี My brother is ambitious ambitious นะครับนักเรียน A. Like watch latest news on television. B. Take extra classes at the school. C. Captains of his football team.
D. Already decided want to be a doctor. E. Take a trip to Switzerland every year. เชิญครับ เชิญครับ ข้อไหนครับที่ที่มันไม่ support ambitious ได้ไหมครับท่าน คนเก่ง โอเคนะครับ ข้อนี้ไม่ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครตอบครูหันขออนุญาตตอบนะครับ คือเขาบอกว่าพี่พี่พี่ชายอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ทะเยอทะยาน เรามาดูคำเฉลยในข้อในข้อ B เอ๊ะเขามีความพยายามที่จะเข้าเรียนในชั้นพิเศษ อันอันเนี้ยอันนี้ก็คือเขาเขาทะเยอทะยาน ในข้อ C เขาเป็นกัปตันทีม อันนี้ก็เป็นความมุ่งมั่น เป็นความพยายาม เป็นความ ambitious นะครับ เป็นความทะเยอทะยาน already decided ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะเป็นด็อกเตอร์ อันนี้ก็ ambitious take a trip to Switzerland every year เดินเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ทุกปี เอ่อ นักเรียนลองสังเกตดูในข้อ A นะครับ นักเรียน นักเรียนลองสังเกตดูในข้อ A นะครับ โอเค ในข้อ A เนี่ยเขาบอก he likes to watch the latest news on television. He likes ก็คือเขาชอบ ถามว่าเขาชอบเนี่ยมันเป็นความความทะเยอทะยานไหมคำตอบก็คือมันไม่น่าจะใช่นะครับ ดังนั้นก็ควรจะเป็นข้อที่เป็นคำตอบนะนักเรียน โอเค โอเค next next station my best friend is shy ทุกข้อเนี่ยจะต้อง support คำว่า shy ถ้ามีข้อไหนไม่ support ข้อนั้นมันก็เป็นปัญหา มันก็คือคำตอบนะครับ ในข้อ A she's never she's never speak to people at a party มันสนับสนุนคำว่า shy ไหม ใช่ She likes to read books a lot เขาชอบเธอชอบอ่านหนังสือมาก อันนี้มัน support คำว่า shy ไหมนักเรียนไปคิดดูก่อนนะ โอเค ทิ้งไว้ก่อน ข้อ สี่ never raise her voice ไม่เคย ไม่เคยขึ้นเสียง ไม่เคยส่งเสียงดังเลย อันเนี้ย shy อันเนี้ย likes to wear green green sweater ชอบสวมเสื้อกันหนาวสีเขียวนะครับเรียนชอบสวมเสื้อกันหนาวสีเขียว อันนี้มัน shy ไหมมัน shy ไหมเราก็พอจะรู้คำตอบแล้วนะนักเรียน โอเคต่อมานะครับ Always disappear when I want to introduce to someone หายไปเลย เธอมักจะหายไปเวลาฉันจะแนะนำเธอให้รู้จักใครบางคน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นฉันจึงทรนงนะครับ <laughs> เอาข้ออะไร ข้อ A ไม่คืออันนักเรียนนักเรียนเชิญตอบได้นะครับ มีใครตอบได้ไหมตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะครับนักเรียน ก็คือ ไอ้ข้อที่น่าสงสัยก็คือข้อ B กับข้อ C ข้อ C ข้อ B ก็คือชอบอ่านหนังสือมาก ข้อ C ก็คือชอบใส่สวมเสื้อสเวตเตอร์สีเขียว เพราะฉะนั้นข้อที่แบบไม่เกี่ยวข้องเลย ก็น่าจะเป็นใส่สเวตเตอร์สีเขียว เพราะอ่านหนังสือมากนี่ยังมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างถูกไหมนักเรียน โอเคนะครับนักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจกันนะครับ ใครไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับ โอเคเรามาดูข้อสาม My aunt is a, is kind นะครับ My aunt is kind ก็คือป้าฉันเนี่ยอายขี้อายนะครับ ขี้อายโอเค She always remember my birthday เป็นคนคายไหมถ้าเกิดอยู่แบบจำชื่อคนจำวันเกิดได้ของใคร She likes to work in the garden เธอเป็นคนคายไหมเธอทำงานที่สวนเกี่ยวกันไหม Likes to listen to classical music and read poetry เป็นคนคายไหมถ้าเกิดเธอชอบฟัง music Always offer me a cup of tea when I visit คายไหม Offer me a sweater when I cold ไอ้คำว่า offer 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 เนี่ยมันก็คือคายนะครับ ก็คือใจดีไง ให้นู่นให้นี่ให้นั่น อันเนี้ยก็คือใจดีนะครับ ทีนี้ทีนี้ always remember my birthday party โอเคคาย ข้อ ข้อที่ไม่คายก็คือ Likes to work in the garden ครูหานคิดว่าอันนี้มีสองข้อนะนักเรียน you ฟังเพลงคลาสสิก you อ่าน poetry มันจะตัดสินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าคายหรือไม่คาย อ่าวงมันสองข้อนะครับนักเรียน โอเค เราก็จะมาทำอีกแบบฝึกหัดหนึ่งแล้วเราก็จะจบ Read the following essay by student. Uh, the, the, then answer the question at the end of essay. โอเค ในแบบฝึกหัดนี้นะครับนักเรียน ในแบบฝึกหัดนี้ให้เราทำการอ่าน อ่านคำถามก่อนนะครับ Where is the thesis statement? Circle it. Thesis statement. What is topic sentence? Circle it. Topic sentence แต่ละว่าแต่ละ paragraph double double line double underline ก็คือขีดเส้นใต้สองเส้นที่ dominant impression นะครับ โอเคเรารู้แล้ว Thesis statement Thesis statement นักเรียนพอจำได้ไหมครับว่ามันคืออะไรครับ Thesis ก็คือครูหานทบทวนความรู้ให้นิดนึงนะครับ Thesis statement Tell reader how you will interpret the significant ก็คือมันจะบอกว่าเรากำลังจะตีความเรากำลังจะอ่านอะไรนะครับ เอ่อ ก็คือทิศทางที่เราจะอ่านที่ผู้เขียนจะเจอนี่คือ นี่คือ thesis statement โอเค เราก็มาดูว่า where is the thesis statement เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะครับนักเรียน thesis statement ในคราวก่อนนะครูหันขออนุญาตค้นนิดหนึ่ง เอ็ม หกสี่ ถ้าเกิดหกสาม Unit ที่สาม Thesis statement นะครับ เป็น มันเป็นประโยคที่อธิบายถึงความคิดหลักในงานเอเซ แล้วก็ เอ่อครูหาใจใบไงดี This เอาอันนี้ก่อน What's the thesis statement นะครับ Every person has both good or bad trait นี่นะครับนักเรียน แล้วก็ประโยคอื่นๆก็จะขยายนู่นขยายนี่ออกมานะครับ อันนี้ก็คือ thesis statement โอเค อันนี้คำตอบก็คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อสอง what is the topic แต่ละ paragraph topic แต่ละ paragraph นะครับนักเรียน thesis ก็คืออยู่ใน paragraph แรก เอ่อ topic one example of good trait อันนี้ก็คือ ข้อสอง โอเค ที่เอ่อ topic sentence ก็คือประโยคแรกที่เป็นประโยคชี้นำนะครับนักเรียน ประโยคที่สามโอเค อันนี้คือข้อสองคำตอบข้อสองก็คือเขียนนี้นะครับ ส่วนข้อสาม What is transition used at the beginning and in the middle of paragraph to introduction? Example, double underline them. Transition used at the beginning and in the middle of paragraph นะครับ We must then เดี๋ยวครูห่านขออนุญาตทำต่อคราวหน้านะครับในข้อในข้อนี้นะครับนักเรียน เดี๋ยวครูห่านไปกลับมาทำแล้วก็มาอธิบายให้ให้นักเรียนฟังนะครับ เขียนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับนักเรียน แล้วก็มาคราวหน้าก็จะอธิบายให้เรียบร้อยนะครับนักเรียน สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ